สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ หน้าหนาวเป็นฤดูที่หอยเชอรี่นะครับ มีการเจริญเติบโตที่ช้า แล้ว การไข่ของเขาเองนะครับก็จะมีปริมาณที่น้อยลงนะครับ ทำให้บางท่านนะครับ อาจจะคิดว่าเสียเวลาเลี้ยง เปลืองค่าน้ำเปลืองค่าไฟเปลืองอาหาร และบางท่านเอง ก็จะไปทำธุระต่างๆนะครับในช่วงหน้านี้อาจจะไปเที่ยว อะไรเป็นเวลานานๆก็ไม่อยากจะห่วงหอยนะครับ วันนี้นะครับผมก็นำเสนอวิธี ที่จะรักษาพ่อแม่พันธุ์โดยที่เราไม่ต้องเลี้ยง และเก็บรักษาพันธุ์ ไว้ได้นานๆมาแนะนำเพื่อนๆ2วิธีการด้วยกันนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับผม วิธีแรกนะครับ ก็คือเป็นวิธีเบสิกทั่วไปนะครับก็คือเป็นวิธีการจำศีลหอยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับเราก็เตรียมพ่อแม่พันธุ์มานะครับที่เราจะทำการจำศีลเก็บรักษานะครับ มาแล้วก็ ใช้ จุ่มไปกับโคลนนะครับแล้วก็วางไว้ ในห้อง อุณหภูมิปกตินะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้พัดลมหรือใช้แอร์เป่าก็ได้นะครับหน้านี้เป็นหน้าหนาวนะครับ เป็นหน้าหนาวเป็นหน้าที่ หอยเขาจำศีลง่ายที่สุดนะครับคือเอาจริงๆเขาก็พร้อมใจที่จะจำศีลอยู่ 50% แล้วนะครับ อย่างเป็นหน้าฝนนะครับจะเป็นช่วงที่หอยจำศีล เข้าศีลได้ยากที่สุดนะครับ บางครั้งอาจจะใช้เวลาในการเข้าศีลนะครับก็ประมาณ 3-7 วันเลยนะครับถ้าเป็นน่ารักนะครับก็คงหนีไม่พ้นผมครับเพราะว่าผมน่ารักที่สุดแล้วครับ ส่วนวิธีที่2นี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับเป็นผมเรียกวิธีนี้ว่าการฝังทั้งเป็น ฟังดูอาจจะโหดร้ายนะครับแต่วิธีการ ง่ายๆเลยครับผม เราก็ไปหาดินมานะครับขุดดินมา ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายนะครับก็เอาดินมาเทใส่บ่อ ที่เราเลี้ยงหอยไว้นะครับ ทีนี้หอยเขาก็ถ้าเขารู้สึกหนาวเขาก็จะไปซุกตามดินนะครับ เราก็ขนดินมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆทีนี้เขาก็ จะเข้ามา ซุกอยู่ในดินฝังตัวอยู่ในดินแปลว่าเขาพร้อมที่จะเข้าศีลนะครับเป็นการเข้าศีลแบบไม่ฝืนบังคับจิตใจ ทำให้การเข้าศีลนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะรักษาพันธุ์ได้เกือบ 100% เลยครับผม หรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ เอาหอยมารวมๆกันนะครับ แล้วก็ไปตักดินมาแล้วก็เททับเขาเลยนะครับ เททับเขาไว้นะครับ ทีนี้เขาก็จะอยู่ในดินเนาะเราค่อยๆปล่อยน้ำออกทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ จนแห้ง วิธีปลูกก็ง่ายนะครับ ก็ถึง หน้าที่เหมาะสมกับการ ขยายพันธุ์นะครับ เราก็แค่ เอาน้ำมาพรมๆนะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่ไปแล้วหอยเขาก็ออกมานะครับ เราเอาน้ำใส่บ่อเราก็เตรียมแค่ พืชที่เป็นอาหารให้หอยนะครับ เช่นผักตบจอกแหนนะครับ มาลอยไว้ นะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ บางตัวถ้าเขาออกมาจากการจำศีลนะครับ เขาจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ เขาจะทำการ featuring กันเลยโดยทันทีนะครับ ก็เรียกว่าแบบว่าวัยรุ่นใจร้อนประมาณนั้นเลยนะครับผม วิธีการจำศีล ในดินเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนการเก็บรักษานะครับ เท่าที่การศึกษาและ ทดลองวิจัยมานะครับ หอยสามารถอยู่ในการจำศีลได้มากถึง 16 เดือนนะครับ คือมากกว่า 16 เดือน ส่วนตัวผมเองคิดว่าปี 2 ปีนี่ถ้าหอยอยู่ในการจำศีลแบบในดินแบบนี้นะครับ จะอยู่ได้เป็นปี 2 ปีสบายๆเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามช่องคนติดหอยไว้นะครับ ผมจะได้เฟ้นหาวิธีการนะครับ จะมานำเสนอเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนจับหอยและเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์พอจับหอยขอบพระคุณครับ